โอ้มีความภูมิใจสูง
เอาสัก
ต้นนี้กี่ปีแล้วนี่
เอากี่เม็ด
ต้นนี้ น่าจะ
เราจะเอาไปดอง
7 ปี 8 ปีได้แล้วครับ
นี่เราจะเอาไปไว้ในพิพิธภัณฑ์เพราะว่าเรา พี่เลเราขอเก็บเอาเก็บใบด้วยนะเอาน้องๆอู้พอดีเลย
เอา เอากี่เม็ด ลูกครับ
ต้นนี้ออก
ออกเดือนไหน
หลังสุดครับ
เหรอ
ครับ
มันมีลูก
หลังต้น
พี่เลต้องเอาลูกสีเขียวแล้วก็ลูกสีเหลืองด้วยเอาสัก
ที่มาถ่ายต้นนั้นอยู่ครับ ต้นนี้ออกหลังสุด
มันเอาเป็นเม็ดไม่ได้ขอเป็นพวงได้ไหมเพราะว่าเราจะเอาไปดอง ได้เนาะเขียวเนาะพี่ขอหน่อยเนาะ
ได้ครับ
หอมจังอ่ะ
เก็บให้
เด็ด
เด็ก
อาจารย์
เอา
น้อยเคยเห็นไหม
เถอะลูก
เด็ด
ผักหวานป่า
เด็ดเป็นพวง
ผลมันได้ดี
ไม่เคยเห็น
พวงนี่
นี่แหละลูก
ลูกมัน
พวงนอกเนี่ยสวย
มันค่ะ ที่จริงลูกก่อนมันกินได้ใช่ไหมเออแต่ว่าเนี่ย ขอเอาพวงนี้ก็ได้เอาพวงนี้ก็ได้
พวงไหนอาจารย์จะเอา
พวงนี้ได้ไหม
โอ้หรือว่ายังไงมัน
เอาพวงไหน
เอาพวงเอาสักพวงหนึ่ง
พวงไหนที่มัน
พวงไหน
พวงนี้แหละ
ได้
อาจารย์
พวงนี้แหละ
เออได้เอาพวงนั้นก็ได้
พวงนี้นี่
เออ เราจะเอาไปดองไว้ในพิพิธภัณฑ์พี่เลเอาต้นนี้เอานี้ไปตรวจ
อุ้ยตอนนั้นแม่พวงใหญ่ๆสวยเลย
DNA ด้วยเพราะว่าเราจะได้
เออ
อันนั้นด้วย
นั่นแหละอันข้างๆข้างบนนั่นก็ได้เด้ลูกข้างบนสุดๆน่ะ
มีลูกเขียวไหมเอาลูกสีเขียว ลูกสีเขียวด้วย
จะว่าต้องเอาบันไดมาใส่
ที่เป็นลูกอ่อนมีไหมลูกอ่อนแล้วก็ดอกเออได้
อันนี้หรือเปล่าครับ
มันเก็บไม่ถึงลูกเดี๋ยวเอาบันไดมาขึ้นเอา
เอาสีเขียวด้วยอัน
ต้องบันไดนะ
ไอ้ เต้นี่ตัวสูงมาหน่อยลูกมา
โอ้
ต้องเก็บ
ปิด
เต้เอาลูกสีเขียวด้วยลูก
สวยๆเลยนะลูก
สีเขียวเนี่ย
เออเอาสีเขียวใช่เอาเป็นตัวอย่างให้เราจะเอาไปดองในพิพิธภัณฑ์ เออ เดี๋ยว
อันนี้เป็นยาฆ่าหญ้าได้ด้วยนะครับ
ต้นนี้เรา
เดี๋ยวที่แช่ไว้
อย่าให้มันร่วงเออเอา
นะ
มักเอาไว้
เก็บไว้กับพี่เลค่ะ
เป็นยาฆ่าหญ้าได้ด้วย
เม็ดเนี่ยนะ
ที่ ที่เอาน้ำเนี่ย เอาน้ำเนี่ยไปแช่
น้ำแช่
เอาเปลือกมันใช่ไหม
ครับ
น้ำของเปลือกครับ
น้ำของเปลือกเนี่ย
เออแล้วเอาไปพ่น
แล้วก็ผสมเกลือ
เหรอ
แล้วก็พ่นเลยตายเรียบ
อืม อืมถ้าปนันแต่พี่เล่คือยาดีแท้
จ้า งั้นแหละที่ฉันแช่ไว้อยู่น่ะ
มาร์ค
อ๋อ
แช่น่ะ
ที่เดิม
ใช่
อ๋อใช่ไหมได้ผลแน่นี่มันวะ
ใช่
จ้า
ก็แสดงว่ามันมีความฝาดหรือยังไงฮึมันอาจจะมีสารอะไร
มันสังเกตดู
แต่เอามือ
เวลา
กัดมือ
ไปนั่น
ล้างอ่ะ
นะครับ
เปื่อย
อืม
มือ
มันมือเนี่ยจะเป็นสีม่วงครับ
อืม
เปื่อยออกไหม
โอ้เหรอ
เปื่อยด้วยมันจะมียาง
โอ้ต้นนี้ไม่ใช่จะได้เป็นหลายโลอยู่ติเขียวนี่พี่ว่านะ
นี่มาเก็บ
ได้
เยอะมากเลยนะ
ออกกันแล้วได้ละอาจารย์
อืมโอ้สุดยอดเลย
เก็บออก
โอ้ดีดีปีนี้เราได้ตัวอย่างแล้วตอนแรกว่าจะไปเอาอยู่เมืองพลเขาให้เพื่อนเก็บไว้แต่มันไม่เป็นพวงอย่างนี้ไง พอไปดองแล้วมันจะไม่สวย
พวงสดนะสวย พวงบนน่ะสวยอาจารย์
โอ้สวยมากเลยดีดีแล้วสุดยอดเลย เดี๋ยวก็เอาเป็นพันธุ์ต่อได้เนาะ เต้ลองเด็ดมาสักลูกหนึ่งลูกเหลืองๆเด็ดมาสิเออเอามา
มัน ไอ้นี่ครับมันกัดปากครับมันแก่แล้ว
เราดูข้างในมันเป็นยังไง
ฟังแต่ว่ามันเป็นยาฆ่าหญ้า
เอาหนูดูสิ
ถึงมือ
แกะ